ครับ
ป๊าดพี่น้อง อยู่บ้านตาโมมเฮาพี่น้องเบิ่งเอา
อ่า เอาบัตร
ปล่อยเข้าตั้งแต่เวทีบ่ทันแล้วเลยพี่น้องบ้านตาโมมเฮาเบิ่งเอาเนาะนะครับ
จ้า เอาเชิญครับนี่เข้า
คักหลายเลยเบิ่ง
ห้องข้างหลังพี่สาวครับ
นั่นน่ะ <laughs>
ขายบัตรกระตับชิมซ้ำอันนี้ผู้ผิด
คือซื้อบัตรแล้วปล่อยเข้าเลยเนาะ
ครับใช่ครับ
ถ้าต้องเป็นบัตรชิงโชคใช่ไหมถึงจะ
ถ้าถ้าบัตรชิงโชคมันจะมีหางบัตรนะครับเราก็จะเก็บหางบัตร เก็บหางบัตรให้เขาแล้วก็
ถ้าถ้ามาซื้อหน้างานจะเป็นบัตรสีฟ้าถ้าเป็นชิงโชคจะเป็นสีเหลือง
ค่อยไปจับฉลากอยู่ข้างบน ครับผมใช่ครับ
คือผู้ใดซื้อบัตรแล้วปล่อยเข้าได้เลย
ครับ
เวทีบ่ทันแล้วก็เข้าโลด <laughs>
ครับไม่เป็นไรครับเพราะว่าเพราะว่า
ไปจ้องมองค่ะไปจ้องมองไว้
เข้าใจเข้าใจพี่น้องเราที่มาเที่ยวงานนะครับเพราะว่าบางท่านนะครับอยากมาตั้งแต่เริ่ม
ครับ
ครับหัวค่ำมาถึงก็อยากไปดูตั้งแต่แบบ
เออ
ไม่ว่าเขาไม่ว่าเราผมก็อยากดูเหมือนกันแต่เพียงแต่ว่าผมในฐานะที่เป็นผู้จัดเนาะ
ครับ
ครับเราก็ไม่สามารถที่จะ ที่จะแบบนั้นได้ก็คือตอนนี้ก็คือเจ้าหน้าที่ก็ยังไม่พร้อม
เอ่อ
ดีเท่าไหร่ครับแต่ถ้าเกิดว่าพี่น้องเราที่มาจากทางอื่นนะครับ ต้องการที่จะเข้าไปนะครับช่วงนี้ก็คือสามารถ
เข้าไปได้เลย
เข้าไปได้เลยครับผม
อยากจะไปดูสาวน้อยเพชรแพงตั้งเวที
ครับผม
อยากไปดูไฟแสงสีเข้าไปก่อนได้เลยว่าแต่ซื้อบัตร
ครับ ใช่ครับใช่ครับเข้าไปก่อนได้เลยครับผม
นะครับนี่คือผู้จัดใช่ไหมครับ
ครับผม
สวัสดีคร
คัรับผม
บ อ่าวันนี้เป็นบุญ
บุญงานบุญกฐินครับผม
งานบุญกฐิน
ครับผมครับ
นะครับ แล้วก็มีการ ว่าจ้าง
อ่าก็ครับผมก็มีมหรสพนะครับเราก็มีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับคือ จองข้ามปีครับผมใช่ครับกว่าจะได้ <laughs>
จองข้ามปี นะครับ ทำไมทำไมทำไมถึงเลือกสาวน้อย
เพราะว่ามันมันยังไงอะครับ หนึ่งก็คือ หนึ่งก็คือนะครับพี่พี่น้องเรานะครับอ่าคุยกันแล้วก็คือว่าลงลงความเห็นว่าสาวน้อยนะครับก็คือเป็นวงที่เหมาะสมที่สุดนะครับ
อ๋อ อ๋อ
ที่จะมาสมโภชกฐินวันนี้นะครับผมในฐานะผู้จัดก็คือ อ่ารับคำสั่งมาจากพี่น้องเรานะครับก็มาก็ ตกลงคือสาวน้อยนะครับอ่า
ก็คือมีการไม่ถามถามความคิดเห็นกัน
ใช่ครับใช่ครับอ่าและครับที่สำคัญที่สุดก็คือณวันนี้ครับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยคือเป็นวงที่แบบว่าอ่ามีแฟนเพจมีผู้ติดตาม
อ่าแล้วก็เลือกเอาเป็นสาวน้อย
พูดง่ายๆก็คือน่าจะเยอะที่สุดในบรรดาตอนนี้แหละครับเท่าที่ผมเปิดดู
ในบรรดาหมอลำทั่วๆไป
ผมก็ติดตามทุกวันนะครับผมก็รู้อยู่ครับว่าก็เป็นแฟนคลับคนหนึ่งเลยครับอ่าก็เลยบอกว่าครับอย่างน้อยก็คือในละแวกนี้ครับไม่เคยมีวงหมอลำนะครับอ่าสาวน้อยนะครับมาในลักษณะนี้เท่าไหร่นะครับก็เลยบอกว่าอ่าครั้งหนึ่งเราก็ในฐานะที่เป็นผู้จัดเราก็อยากให้
โอ้ ครับ
หมู่บ้านเราตำบลเรานะครับอ่ายิ่งใหญ่
ได้ดู
นะครับ ใช่ได้ดู
หมอลำวงที่ยิ่งใหญ่
ใช่ครับอ่า
และกระแสที่มาแรงมาก ๆ เลยตอนนี้
ครับผมครับ
บัตรวันนี้
บัตรบัตรวันนี้นะครับอ่ามีบัตรแข็งนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ ก็คือสามารถลุ้นรางวัลเป็นรถจักรยานนะครับ
โอ้
ครับผมอ่าหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ
เอาขึ้นไปโชว์เลย ครับ
หางบัตรลุ้นรางวัลนะครับ
ครับ
แล้วก็มีบัตรธรรมดาหนึ่งร้อยบาทนะครับอ่าเด็กสี่สิบบาทนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ
คือหนึ่ง คือหนึ่งร้อยบาทนี่ไม่ไม่มีสิทธิ์
ไม่มีสิทธิ์ลุ้นรางวัล
ลุ้นรางวัลจักรยาน
ครับผมใช่ครับ
กี่รางวัลครับ
อ่าสิบเอ็ดนะครับตอนนี้มีสิบเอ็ดรางวัลครับ
สิบสิบเอ็ดรางวัลใช่ไหมอ๋อสิบเอ็ดรางวัล
ครับผม
บัตรหนึ่งร้อยบาทเข้าไปม่วนอย่างเดียวพี่น้อง เข้าไปสนุกอย่างเดียว
ครับ ครับ
บัตรหนึ่งร้อยยี่สิบบาท มีสิทธิ์ได้ลุ้นรางวัลรถจักรยาน
ลุ้นรางวัล ครับผม
สิบเอ็ดคัน
ครับผม
ราคาคันละก็สองสามพันขึ้นเนาะ
ครับ
ก็ถือว่ามาทำบุญด้วย
ใช่ครับ
อาจจะได้รางวัลกลับบ้านด้วย
ใช่ครับ
นะครับ นี่คือผู้จัดพี่น้องนะครับนี่คือผู้จัดงานวันนี้นะครับ
ครับ ครับผม
ที่บ้านตะโมม
ครับผม
อ่าตำบลสกาด
ครับ
อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ขอบคุณหลาย ๆ ให้คนหลาย ๆ
ขอบคุณครับ
อ้อมไว้แบบอุ่นใจแห้งเลย
ครับผม
อ้อมสังกะสีแบบจุได้สามสี่หมื่นเลย
คือคือเราคุยกันในคณะกรรมการร่วมกันนะครับก็คือว่าเท่าที่เราเท่าเท่าที่เราประเมิน
ครับ
ประเมินว่าจะมีพี่น้องเราจะเข้ามาณจุดตรงเนี้ยมากน้อยขนาดไหน
โอ
ก็คือคิดว่าน่าจะที่นี้น่าจะต้องจุคนได้เป็นหมื่นนะครับเป็นหมื่นคนนะครับอ่าถ้ามันจะถ้าวิกจะแตกก็ให้มันแตกวันนี้ครับ
้ เป็นหมื่น ครับ
ผมบอกเลยครับ ขอบคุณมาก เพราะว่าหนึ่งก็คือบัตรเรานะครับอ่าไม่ได้ราคาราคาที่เราเปิดให้เข้าก็คือเป็นราคาปกติทั่วไป
เออ
คือไม่สูงนะครับเป็นราคาที่แบบว่างานวัด
ไม่สูง ถือเป็นตามวัด
ใช่ครับ
ทั่วไปใช่
ผูโกนะครับ
ใช่ใช่เออ
อย่างเงี้ยครับ แต่ว่าเราสามารถนำหมอลำวงใหญ่นะครับ หมอลำแม่เหล็กนะครับ มาให้พี่น้องเราได้ชม
ครับ
นะครับ เพื่อทำบุญร่วมกันนะครับเนี่ยครับ
ครับ
ตรงนี้นะครับ
แล้วแถวนี้แถวนี้จะพูดภาษา
ภาษาสวยนะครับอย่างหมู่บ้านผมตรงนี้คือเป็นหมู่บ้านสวยนะครับ
ภาษาส่วย อ๋อ
อ่าที่ที่นำหมอลำนะครับมามาลงนะครับอ่าส่วนหมู่บ้านข้างๆ
ครับ
แล้วก็หมู่บ้านละแวกใกล้เคียงก็มีทั้งสวย มีทั้งเขมร มีทั้งลาวนะครับ
ปกติเขาชอบดูอะไรกัน
อ่าโดยปกติก็คือเขาชอบดูอ่าดูหมอลำแหละครับ
คือ
แต่ว่าศักยภาพศักยภาพที่จะนำหมอลำ
อ๋อหมอลำ อื
คณะใหญ่ๆวงดีๆ
ม
มาลงเพื่อให้พี่น้องเราได้ดูอ่ะคือมันน้อยครับ
อ๋อ ครับ
อ่าแต่ถ้าเป็นพวกกันตรึมพวกอะไรอย่างเงี้ยก็คือศักยภาพเขาถึงเขาก็สามารถเอามาได้เลยในราคาที่แบบว่าใช่ครับ
อา อ๋อนั่นก็คือก็นั่นคือวงเล็กเนาะราคานะครับ
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นก็คือวันนี้เป็นวันดีครับ
อ่า
ขอเชิญพี่น้องนะครับที่ จะมาร่วมงานนะครับ จะมาช่วยบุญจะมาทำบุญร่วมกันนะครับ ที่วัดบ้านตะมุมนะครับอ่าอ่าวัดเต่าทองบ้านตะมุมของเรานะครับ มาร่วมบุญร่วมกุศลงานเนื่องในงานกฐินด้วยกันนะครับ
มาเลยค่ะคุณพี่ใครมีบัตรแล้วนำบัตรมาโชว์เพื่อแลกซื้อสบู่แพ็คละหนึ่งร้อยบาทได้เลยนะคะ
ครับผมเนื่องในงานวันกฐินด้วยกันนะครับ
ครับ ท้ายนี้อยากจะให้เชิญชวนพี่น้องมาเที่ยว
สำหรับใครที่มีบัตรคอนเสิร์ตแล้วนะคะ มีแค่หนึ่งร้อยชุดเท่านั้นหมดแล้วหมดเลยนะจ๊ะ
มามาทำมามามาดูสาวน้อย วันนี้เป็นภาษาภาษาส่วย
ครับ
คุณพี่เอาบัตรมาโชว์ก่อนได้นะซื้อก่อนค่ะ
อ่าก็
ใช่ก็ต้องเอาบัตรมาโชว์ก่อนนะคะ
ใจออนแซมไซ อ่าที่
นี่อันนี้แลกซื้อแพ็คละหนึ่งร้อย
วัวตึงกันเนาะบาท ออนบึนจอเที่ยว
ปกติมันแพ็คละสองร้อยสามสิบสี่
งานเงี้ยนะเกิดหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงออนบึนจอเบิงตึงดอมาร่วมมาร่วมออนบึนจอสงอบตึงดอ
เอาแพ็คหนึ่งเอากลิ่นไหนคะ หอมทุกสีค่ะ ไม่เชื่อให้ลูกชายมาพิสูจน์ได้เลย
อ่าออนบึนจอเต็นตึงดอออนบึนจอวาบุญตึงดอครับผม
อ่า
โอ้
ครับผม
ขอบคุณมาก
ครับผม
นี่คือผู้จัดพี่น้อง
ครับ
คักหลายได้ฟังภาษาส่วย ได้ฟังวัตถุประสงค์ของการจัดงาน
ครับ ครับ
นะครับ ได้ฟังราคาบัตรแล้วนะครับ
ครับ
สุดยอดเลยนะครับ บัตรร้อยเดียวพี่น้องสำหรับคนที่อยากเข้าไปม่วนอย่างเดียว
ครับ
บัตรหนึ่งร้อยยี่สิบบาทสำหรับคนที่อยากจะลุ้นรางวัลนะครับ
ครับ
เงินกะทำบุญ
ครับ
เงินก็คือทำบุญเนาะเข้าวัดเข้าวานะครับอ้าวเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งข้างในจะข้าวหนึ่งพี่น้องนะครับเวทีนะครับเป็นยังไงตอนนี้นะครับป้าดพี่น้องพุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะผู้ใดจะได้ขี่รถจักรยานกลับบ้านเนาะมาเบิ่งหมอลำสาวน้อยมาแรกนี่นะครับนี่
ครับผม ครับ
ใครจะได้ขี่กลับบ้านนะครับเนี่ยนะครับ โอ้ตั้งโชว์บักสูงเลยนะครับ เอาเวทีบ่ทันแล้ว <laughs> มึงทีละเวทีบ่ทันแล้วก็พากันเข้ามาแล้วพี่น้องมึงทีละ <laughs> อ้าวนะครับหกโมงกว่าๆนะครับ ตอนนี้นะครับ เวทีก็ใกล้เรียบร้อยแล้วละขนไฟลงหมดแล้วนะครับหกโมงสิบเก้านาทีนะครับ เพราะว่ามื้อนี้เขาเดินทางมามามาไกลเลยนะครับมื้อนี้เดินทางมาจากธาตุพนม นครพนมนะครับ มาฮอดสังขะสุรินทร์นี่เกือบสี่ร้อยโลนะครับ พี่น้องนะครับ แล้วก็ยังมีการสั่งย้ายตั้งเวทีอีกนะครับนะครับ เปลี่ยนแปลงการตั้งเวทีนะครับนี่นะครับอ่ะพามาฟังผู้จัดนะครับ เพื่อนว่าถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงานนะครับ
คอนเสิร์ตแล้วนะคะ
ราคาบัตรหน้างานนะครับแล้วก็ให้เพื่อนเชิญชวนเป็นภาษาส่วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมมีอย่างหลายพี่น้องนะครับ
โชว์เพื่อแลกซื้อสบู่ นะ สำหรับคนที่มีบัตรคอนเสิร์ตเท่านั้นนะคะ
พามาคุยกับเจ้าภาพผู้จัดงานนะครับ ขอบคุณหลาย
สามารถนำบัตรมาแลกซื้อสบู่นะคะ
พ้อกันคลิปใหม่นะครับ
สบู่อิงออนนะคะ
สวัสดีครับ
สบู่อิงออน